แคนทุกคนสวัสดีครับดูดอกไม้สวยไหม สวยล้ำเลิศใช่ไหมน้องต้นข้าวไปร้องเพลงงานบวชคืนนี้ก็งานบวชนะ อ่าวันนี้วันบวชจริงไง ก็ไปร้องเพลงก็สนุกดีทุกคนร้องเพลงเพราะเหมือนเดิมไมโครโฟนอันนั้นใช่ไหม ที่บอกเป็นไมโครโฟนที่ราคาแบบหกแสนมีคนซื้อให้ใช่ไหมเลิศนะ เออน้องร้องไม่เหนื่อย เออมันช่วยเยอะเลยไมค์ดีมันจะช่วยเยอะทุ่นแรงไงทุกคน เนาะเลิศนะน้องต้นข้าวมีแต่คนรักนะส่วนอีดราม่าอีพวก ล้อเลียน กูเห็นนักร้องแก้มหมีคนหนึ่งอีตัวเดิมอ่ะ ยังมาทำคลิป เหมือนกับจะร้องครึ่งเพลง หนึ่งในสามเพลงก่อนขึ้นเวทีเหมือนน้องต้นข้าวลงจากรถตู้อะไรประมาณเนี้ย มึงล้อเลียนน่ะ อีดอก ล้อเลียนเก่ง ไม่น่ารักเลย นะไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย นะมึงเป็นเหมือนกับคล้ายๆกระเลวกระราดมันเป็นนักร้องแล้วก็แต่งเพลงเองเหรอ ที่มาแซะน้องต้นข้าวแล้วทำแบบล้อเลียนล่าสุดรับไม่ได้มึง ดอกดาวเรืองดูสวยมาก เร็วมากขอบอกจิตใจมึงทำด้วยอะไร โอเคเนาะมึงอาจจะร้องเพลงดี มีความสามารถแต่งเพลงได้แต่มึงต้องมีจิตใจที่ดีด้วยได้ข่าวไปร้องให้กับวัดไม่ใช่หรอ ไปร้องเพลงให้กับวัดมาเยอะทำไมมึงไม่ซึมซับอะไรมาบ้างหรอ ว้ายดูดอกไม้สวยมาก เลิศ ดูสิทุกคน เออ เป็นผู้ชายมันก็ต้องแบบแซะผู้หญิงเนาะ โอ้ยลูกโคตรผู้ชายเลยนะมึงเนี่ย นักร้องหน้าใหม่คนเนี้ย เออมึงเอาความสามารถไปใช้ให้มันถูกที่ถูกทาง ไม่ใช่แบบพอเห็นน้องเขาดังหน่อย นะ เออมึงก็อิจฉาสิ ใช่ไหมมึงอิจฉาน้องเขามึงไม่ชอบไง มึงก็เลยเห็นอะไรที่เป็นดราม่าน้องเขามึงก็ต้องออกมา รับแทนบ้างดิ้นบ้าง ไม่น่ารักเลยมึงอ่ะ ใครแก้มหมีรับมึงไปได้ยังไงกูงงมากเลย สมัยก่อนนักร้องเขาอยู่กันแบบมืออาชีพเงียบๆเห็นไหมไม่มีงานก็เงียบไม่มาหวังเกาะกระแส โจมตีคนนั้นคนนี้แซะล้อเลียนเขามันไม่ดีมึงบาป อุ๊ยดอกไม้สวยมากแพงพวย กูก็เห็นนะพูดแต่ไหนก็พูดแล้วนะอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ กูรู้สึกได้ว่ามึงไม่น่ารักแล้วก็ไอ้ดีเจคนนึงก็เอาข่าวนี้ไปออกไปพูดกันก่อนหน้านั้นมึงก็ นะ เป็นตัวเขาเรียกตัวปั่นเออ ไม่น่ารักอ่ะ วงการบันเทิงทำไมมึงไม่บันเทิงกันเลยอ่ะ toxic มาก ลำพังอ่ะ นะไอ้พวก กากขยะในเซโซเชียลอ่ะมันก็มีไอ้พวก เอฟ ซี ไม่ เอฟ ซี อยู่แล้วถูกไหม อ่า มึงเป็น ถึงแบบ นักร้องอะไรประมาณนี้ คนในวงการแบบอยู่มาก่อนนะมึงก็น่าจะทำตัวให้มันเป็นแบบอย่างเนาะ เออ แต่หน้าตามึงอะเหมาะแล้วล่ะเป็นตัวร้ายอะ ดูหน้าก็ออกแล้ว นะตอนเด็กๆก็หน้าใสแล้วโตขึ้นทำไมขี้เหร่นะหน้าตาน่าเกลียดขึ้นทุกวันนะมึงรู้ตัวบ้างปะ ขอบูลลี่มึงเลยทำตัวนิสัยไม่ดีแซะน้องต้นข้าวล้อเลียน นะส่วนเรื่องร้องเพลงจากรถตู้อ่ะ มันเป็น สไตล์ของสมัยก่อน อีพวกที่แซะอ่ะ พยายามจะ มาเม้นบอกว่าทำไมไม่ร้องมาจากเครื่องบินเลยล่ะอะไรอย่างนี้อุบาทมากนะมึงกูจำได้เม้นเนี่ย เลวมากแซะเก่ง กัดเก่ง คบไม่ได้พวกมึงอ่ะ นี่ฮะทุกคนป้ายหาเสียงนะเต็มไปหมดเลยช่วงนี้ หาเสียงว่าพูดแล้วทำ มึงทำบางอย่างนะ บางอย่างมึงก็ทำไม่ได้ไม่ทำจำเป็นต้องทำก็ไม่ทำอย่างยกเลิก เอ็ม โอ ยู กับเขมรน่ะ นะและบางอย่างมึงไปเจรจากับมันน่ะไม่สมควรจะไปเจรจากับมัน เข้าใจยังมันคือศัตรู นะ อย่าไปยอมมันเขมรมันคบไม่ได้ นะทุกคนช่วงนี้นักการเมืองออกมาหาเสียงลวงโลกก็เยอะ บางพรรคก็บอกจะหายจนบ้าง จะค่ารถเท่านั้นเท่านี้บ้างแต่เฉพาะในกรุงเทพนะมึงจะไปหาเสียงทั่วประเทศ ลวงโลกขายฝันก็เจอมาเยอะแล้วถูกไหมอย่าไปเลือก อีพรรคล้มเจ้าเอ่ยที่เอาเขมรโมเดลคบกับเขมร อีพรรคเพียแดงต่างๆอย่าไปเลือก มันบาปกับมึงเพราะมันเลือกแล้วมันมา เข้ามาโกงชาติขายชาติ คิดล้มล้างคิดล้มเจ้ามันบาปกับชีวิตมึงนี่นี่นก นกนกนก ไอ้นี่ก็บอกหายจนนี่ตอแหล นี่นกกำลังว่ายน้ำ อ่า สวยไหมล่ะ มึงออกไปเลือกทั้งทีอย่าไปเที่ยวเลือก no vote นะ no vote ที่จะเสียคะแนน เออมึงเลือกไปเลยพรรคเสียหนูนั่นแหละอย่างน้อยอ่ะ มันเป็นคะแนนเยอะพรรคใหญ่ไง มันจะได้ตั้งรัฐบาลได้แล้วก็ไปเลือกพรรคดีๆเข้ามาร่วม ตอนนี้ต้องเอาพรรคใหญ่ไว้ก่อน แต่จะเลือกหมอวรงค์ลุงพี พรรคเสียหนูก็เลือกไปแต่กูอยากให้จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จก่อน คนก็เลยใช้ยุทธศาสตร์เลือกพรรคเสียหนู เข้าใจไหมถึงจะไม่ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังเฮี้ยน้อยกว่าบางพรรค พรรคไหนที่มันเป็นพรรคล้มเจ้า มีปัญหากับความมั่นคงด่าทหารแต่เข้าข้างเขมรเนี่ยมึงอย่าไปเลือกอีส้มกับแดงนี่แหละแล้วเมื่อคืนกูเห็นไลฟ์สดใน TikTok นะมันมีนักการเมืองใน จังหวัดเอ่อ เนี่ยสงขลาน่ะที่มันมีข่าวสแกมเมอร์จำได้ไหม ศาลก็ยังให้มันมาลงเลือกตั้งนะ เพราะเขาบอกว่าปล่อยตัวก่อนวันวันเลือกก็เลยให้มันเลือกได้ทั้งที่มันมีคดีความยังไม่สิ้นสุดเหี้ยมากเนาะไอ้กกตพวกเนี้ย กูงงกับกฎหมายไทยฮะ มันนั่งไลฟ์สดกันแล้วมันก็บล็อกกูเพราะกูเป็นเมนไง เป็นเมนสร้างสรรค์กับมันไง แล้วก็มันมีสสแดงควายแดงอยู่ตัวหนึ่ง นะ เข้าไปด้วยไปร่วมด้วยมันบล็อกกูไอ้ตัวนั้นน่ะ เร็วมากมึงยังคดียังไม่สิ้นสุดเลยนะอีอีพักเจ้าของห้องอ่ะ เจ้าของห้อง TikTok เมื่อคืนนะ กูไปเม้นว่า ใครทำอะไรไว้เดี๋ยวก็ได้รับกรรมกูกูเม้นอย่างนี้ไง เออมันก็เลยร้อนตัว นะทุกคนคืนนี้รอดูน้องต้นข้าวกันต่อจ้าเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปก่อนเนาะสั้นๆแต่ก็คือได้สาระ บันเทิงบ้างเล็กน้อยโอเคเนาะเดี๋ยวเจอกันนะครับ อี พี หน้านะทุกคนนะขอบคุณฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ